สวัสดีครับอยู่กับผมเอง Levigame Ch วันนี้จะมา cast เกมเออ Minecraft อีกเช่นเคยครับผมครั้งนี้เราจะมาทำการล่า Ender Dragon อีกครั้งนะ แต่เราจะมาล่ามันใน Survival ครับผมโอ้โหนะขอเวลาสักครู่หนึ่งนะ เสียงแม่งดัง เราจะไปฆ่ามันแบบ Survival นะ แต่ผมจะขอใช้ Master สำหรับ Minecraft ช่วยในการสู้กับมันนะโอเคนะ นี่คือ Master สำหรับ Minecraft นะ เริ่มจากเปลี่ยนเราให้เป็นเอาชีวิตรอดนะ แล้วเข้าไปที่ item นี่ก็คือของที่เรามีตอนนี้นะให้เรากดเข้าไปตรงนี้ทั้งหมดครับเราก็กดลบนะหมดแล้วโอเคนะ โอเคนะสิ่งที่เราต้องสิ่งที่ผมเตรียมไปนะ เข้าไปที่เสริมพลัง ก็จะมีเอาดาบ diamond อ่ะ เออ ดาบ diamond เปิดป๊ะโอเค ชุดเกราะ diamond ครบเซตนะศึกดีเราต้องเป็นฝ่ายชนะนะ โอเคนะแล้วตามด้วย ธนูเพิ่มเปาะ ตามด้วย อะไรดี แค่นี้นะ แล้วก็เข้าไปที่ เอ่อ ยานะ ไม่ต้องเร็วเลยมาก เอาแค่นี้ ยาสเต็งไม่ต้องนะขี้โกงเกินนะ เอานี่นะเพิ่มให้รัวๆ แต่ไม่ต้องเยอะเกินนะ ขี้โกงเนี่ย อันนี้เลเวลสามนะ ไม่ต้องเยอะ กันไฟไปด้วย การมองเห็น หัวใจ โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้นะ นี่ด้วย ปรับใช้โอเคครับผม ก็วิ่งไม่เร็วเท่าไหร่นะ โอเค ใส่ชุดเกราะครับผมแน่มาแล้ว เจอกันหน่อยเออเดี๋ยวผมต้องขอเตรียมของเพิ่มอีกหน่อย ก่อนอื่นขอเปลี่ยนเป็น สร้างสรรค์นะ แป๊บนะมานี่ของที่ผมจะเตรียมเพิ่มก็คือนี่ กับนี่ครับผม แล้วก็เป็นเอาชีวิตรอด โอเค ไปลุยกันได้เลย ไม่มีลูกกระสุน หาเอ้ย ไม่มีลูกกระสุน นี่เรามีลูกเดียวมันก็จะใช้ได้ไม่มี infinity แล้วนะ แต่ผมเอานี่มาเลย นี่ ดูนะ ดู นี่เออจะลดเด้อไม่เวรกรรมละ
กระเป๋าสตางค์ไปไหนอ่ะ
อะกระเป๋าสตางค์มีในกางเกงนั่นแหละจะมีไหน
อ๋อผู้ปีเอาไปอ่ะ
โอเค แค่สิบสี่อันก็นี่ ก็มีอยู่ในกางเกง เดี๋ยวก็ค่อยถอดกันนะ ไม่ใช่ยุ่งยากอะไร โอเคแล้วเราก็ลงไปฆ่า Ender Dragon กันเลย โอเคครับผม เริ่ม
เอาสตางค์ไปได้
ตามใจเลยครับ โอเคนะมาแล้ว เออขอเพิ่ม
ข้าวโพดก็เลี้ยงเลยอ่ะ
ครับผมก็เลี้ยงอยู่นะ
ฮะ
แต่ค่าขนมอะไรพวกนี้ต้องกินเองไม่เป็นไม่มีปัญหา ผมปรับใช้อ่ะจึ๊บโอเค มียานี่เพิ่มเข้ามา โอเคนะ ตอนนี้ผมกำลังแทรกข้างไป และ Ender Dragon ผมยังไม่ได้คืนชีพนะ เดี๋ยวผมจะต้องไปชีพให้มันก่อนนะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอของเพิ่มนะ เข้าไปที่ item นะ นี่ของใหม่ที่มา นะนี่คือของใหม่ที่มันมา ก็ฉะนั้นเอา Ender Pearl มาโอ้สิบสี่อัน อันนี้มาห้าอันนะจริงๆแล้วต้องใช้สี่มาห้าอันดีกว่า โอเค ใช้แล้วก็เหลือสิบหกนะ โอเค แล้วก็เอาเสริมเข้าไปที่เสริมพลังอีกแล้วนะ เออ เข้าไปที่ pickaxe เหล็กนะ เพิ่มมา โอเค
ก็ปล่อยฮะเอาหนูไปขอโทษทำไม
โอเคขุดเร็วมาก โอเคนะ โอเค โดดขึ้นไป โอ้เชียบ เอาโต๊ะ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 โอเค ขึ้นไปข้างบน โอเคนะ เออจับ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  จับ โอเคนะ เออ ก็ขุดต่อไปนะ เมื่อไหร่จะถึงป่ะ เออก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงนะข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวเออเมื่อไหร่จะถึง โอเคนะ เสียเวลากับนี่มาก ตอนนี้ แบบ ไม่ต้องขยับมือเลยอ่ะเพิ่งไงนะ มันทุบแบบไวมาก เอ้ยขึ้นไปถึงข้างบนดีวะ เอ้ย ไม่ถึง เออ ถึงแล้ว สูงมากนะ อะไร มีบล็อกอยู่ โอ้ โอเค โอเค ออกมาแล้ว โอเคนะ ไปกันที่ Ender Dragon กัน เย็ดเป็ด และเดี๋ยวผมขอปรับอะไร สักเล็กน้อย อ่ะ ตีเราเหรอ ตีเราไม่ดีนะ ผมขอปรับนี่แหละ โอเค ไปนะ และถ้าได้อย่างซ้ำ ไม่รู้ว่าในโทรศัพท์มองใน Enderman แล้วเป็นอะไรไหม โอ้ยเป็น เออ นี่คือการอัปเดตใหม่นี่เองครับผม การอัปเดตใหม่ที่ทึ่งมานั้นก็คือ ถ้าหากเรามองหน้า Enderman Enderman จะโกรธทันทีนะ ปกติมันไม่โกรธนะ โอ้เสียวตกชิบหายเลย ตกทีนี้ได้มาใหม่ ขี้เกียจกระโดดขึ้นมาแล้วเธอจ๋า เจ็บ เปาะ เอ้ยวางดิ เปาะ โอเค เปาะ โอเคนะ เจอกันหน่อย Ender นะ จับมันทำมันแห้งกันละ เดี๋ยวต้องระเบิดนะลืม รอมันระเบิดนะนะ เราก็จับมันทำมันแห้ง เอ๊ะมาสิ dragon คราวนี้กูจะล้มมึงให้ได้
ลูกเสืออะไรอย่างใส่เฮีย
ครับผม ก็เตรียมเรียบร้อยนะ ก็มันก็ครบแล้วนี่จะให้ทำ
อะใส่เฮีย
ก็ใส่เรียบร้อยเนี่ย
ฮะ
ใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว
ไล่มาใส่ละ
ใส่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่
ใส่ไม่ได้
ก็น่าจะใส่อยู่แล้วนี่นะ ไม่ได้ถอดเนี่ย
ไป
รอก่อนนะผม โอ้ย เริ่มมาตีผมเลย โอ้โห
มาเฮียเดี๋ยวก็จะได้ใส่
แป๊บนึงดีครับ ก็บอกว่าแป๊บ ถ่ายคลิปอยู่นะ ขอเล่น part นี้เสร็จก่อน
เนี่ยไอ้หยังมันแล้วเหรอ
โอ้ย ตก
ไม่ได้ตื่นหัว
โอเคนะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วดิ ก็ยังมีเหลือเวลาอยู่นี่ พอเหลือเวลาอยู่ โอ้ย เดี๋ยว โดดสูงเกินนะ ต่อก่อน จะเฮ้ยล่วง โอ้ยล่วง มาแล้วมาแล้วโอเคโอเคโอเค พอได้พอได้ผมพอได้ มายิงไม่โดนเฮ้เบส โอเคผม ก่อนอื่นก็ทำการสอยดาวไอ้ลูกพวกนี้ ไม่เอ้ย อุ้ย ไม่ยิงไม่โดนเลยครับ ผลของพิษไอ้พวกนี้มันจะทำให้เราแหลกได้นะ เพราะฉะนั้นระวังไว้ให้ดี ไม่มันไม่ยอมลงมาเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องตีให้หมดอ่ะ แหลกขึ้นมาเลยครับ โอ้โห อาจจะผมจะอาจจะต้องยอมแพ้มันก็ได้นะ เพราะเวลาก็ยิ่งมีจำกัดด้วย โอ้ย มีกรงอีกแล้วเหรอ เบสเอ้ย มีกรงส่วนใหญ่ ทุกอันแทบจะมีกรงครับ นี่ติด <laughs> ติดกับดัก ติดกับดักดักควายแล้ว เสร็จกู อุ้ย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 ทำไรทำไร กระเด็นเชียวนะตัวเองเฮ้ย หลุดได้ หลุดได้ เบสเอ้ย ไม่ได้เตรียมของมาเพิ่ม เออ เข้าไปที่ไอเทม เครื่องมือ อุ้ย กระแทกหน้า เออ แร่
โอ้มันจะตัดตัด
อาหารพืชผล ไม่ต้องตัดก็ได้นะ มันไม่ได้ยาวขนาดนั้น แร่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แร่ เครื่องมือ เครื่องมือไป เออ น่าจะใช่เครื่องมือ เครื่องมือ เครื่องมือ เดี๋ยวรถล้าง รถล้าง
ไปเอาอย่างใส่
ครับผม
ยัง
โอ้ นะ เดี๋ยวก็ตัดไป part หน้านะ part นี้เอาไว้แค่นี้เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาล้มมันต่อใน part หน้านะ